กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง เดียวดายหน้าบัลลังก์แม้บาทที่นี่เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าล่าสุดทางเพจดัง เพจสบายดีแซบได้เผยเรื่องดังกล่าวว่า เพื่อนยี่เกลบโพสต์ รู้สึกกลัวหลังรอดคุก แต่ลงสตอรี่ตัดพ้อชีวิตมีแต่เรื่องแย่ๆว่าซั่นว่าพี่น้องแล้วกะเพิ่นกะได้โพสต์อ่าบอกว่าเดียวดายหน้าบัลลังก์รู้สึกกลัวๆเข้ามาในบัลลังก์ครั้งแรกของชีวิต ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้รู้สึกท้อแล้วก็เริ่มถอยแล้วครับอ่าเดี๋ยวกะทางเพจเพิ่นก็บอกว่าอ่าในส่วนของเจ้าของที่โพสต์นั่นก็คือ ลบโพสต์ดังกล่าวแล้วประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าหลังได้ประกันตัว เดินมาตั้งไกล แต่สุดท้ายก็จบแค่กลางทาง ทำไมวะชีวิต มีแต่เรื่องแย่ๆ ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยชีวิตนี้ ปัญหาเข้ามามากมาย หลากหลาย เหนื่อยแล้วนะ จะมีที่ไหนสบายเท่าบ้านตัวเองบ้าง ได้เจอพ่อ เจอแม่ เจอเพื่อนๆ พอเริ่มทำงานอะไรหลายๆอย่างก็หายไปหมด อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของหลังจากได้ประกันตัวเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้พี่น้อง อันนี้เป็นในส่วนของที่โพสต์สบายดีแซบได้ลงโพสต์ดังกล่าวไว้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าในส่วนของเพื่อนยี่เกลบโพสต์แล้วรู้สึกกลัวหลังรอดคุกนั่นเองพี่น้อง แล้วก็ลงสตอรี่ว่าตัดพ้อชีวิตมีแต่เรื่องแย่ๆ หลังจากนั้นทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเพื่อนรักกับคุณแม่ไม่มาให้กำลังใจเลยหรือ บางท่านก็บอกว่าให้เป็นบทเรียนเด้อหลอนเด้อ ผู้ใดเขาบ่แม่นคนในครอบครัวตัวเองบ่ต้องไปไล่ด่าปกป้องเขาออกสื่อ พ่อเจ้าของเดือดร้อนมามีไผเขาปกป้องเจ้าบ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง แล้วก็ได้ซื้อใจคนนำว่าที่ตัวเองให้ใจให้ตัวถวายหัวนั้น แล้วสิ่งที่ได้กลับมามันคืออะไรอ่าบางท่านก็ว่าซันไม่ช่วยเพื่อนหน่อยหรอแอลไม่ช่วยเพื่อนผัวหน่อยหรอว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าโดดเด่นในโซเชียลแต่ว่าเดียวดายหน้าบัลลังก์จบข่าวเป็นจังใดถือว่าเป็นบทเรียนว่าซั่นว่า หลายคนหลายท่านเข้ามาตำหนิทางพระเอกซันทันทีว่าเหตุใดถึงไม่ช่วยเพื่อนตัวเอง แล้วก็ยังตำหนิถึงทางแพรวพราวอีกด้วยว่าทำไมไม่ช่วยเพื่อนผัวนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวพี่น้องคิดเห็นกันจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า